พี่ทำให้ผมเสียใจนะครับ
ให้มาถอนแค้นก่อนคันน้อยเนี่ย
หมดแล้วหมดน้ำแล้ว
ไหนลูกไปไหน
โอ้มันดีจังเลยคันนี้
โอ้ยผมยาหมดหลอดกันเลย
เอาคันนี้เหรอ ยังจะเอามาอีก
ก็แค่มาถอนแค้นไง
อ๋อ
ไปไปถอนเรือกลับ
สองศูนย์แล้วครับ
ได้สองตัวแล้ว
คันละตัว
ก็เที่ยวที่แล้วก็หลุดไปสองตัว
แล้วคนที่นั่งข้างๆ